ไปแล้ว เฮ้ย เอ็มมันเป็นไม้อะ กินมา
ฮันแน่
สุดเฉียดสุดระเบียบนิ้วเลยยังเก๋า สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ครับ ผมได้นัดกับทางพี่เบียร์เที่ยวจังมึงไว้ครับ ที่ สวนผึ้งครับ แต่ไม่รู้นะครับว่า พี่เบียร์จะพาผมไปเที่ยวที่ไหนนะ ตอนนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ตอนนี้เวลา 8 โมงเช้านะเพื่อนๆนัดพี่เบียร์ไว้ที่สวนผึ้ง แล้วก็ จะไปกางเต็นท์กันครับ ไปให้พี่เบียร์เที่ยวจังมึงเชื่อครับวันนี้ นะครับ ก็ถือว่าทริปนี้ เป็นทริปที่ ผมดีใจมากนะ ดีใจมาก เพราะว่าต้องบอกเลยว่าส่วนหนึ่งพี่เบียร์เนี่ยเป็นไอดอลของผมเลย เป็นไอดอลเลยครับ แล้ว ครั้งแรกของผมที่มีโอกาสนะครับ ที่ได้ไปออกทริปกับพี่เบียร์ สำหรับผมถือว่าแม่งโคตรสุดโคตรดีใจครับเพื่อน ไปครับ เดี๋ยวผมเดินทางครับ เดี๋ยวไม่ทันพี่เบียร์ ไปครับทุกคน ออกเดินทางครับ ไปให้ เที่ยวจังมึงเชื่อกันครับ เดี๋ยวผมจะขับยาวๆในวันนี้ ผมจะไม่จอดแวะทานข้าวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันพี่เบียร์นะ ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่เบียร์อยู่ไหนได้ด้วยนะ ไม่ได้โทรถามพี่เบียร์ก่อนเลยครับ ว่าพี่เบียร์อยู่ไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยว ไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ ไปครับ เอาครับทุกคนตอนนี้ก็จะเข้าสู่ ตัวเมืองราชบุรีนะครับ เมื่อกี้ พี่เบียร์โทรมาแล้ว พี่เบียร์อีกประมาณ50 กิโลก็ จะถึงสวนผึ้งนะ ผมตอนนี้ตามหลังพี่เบียร์อยู่ ประมาณครึ่งชั่วโมง ตามหลังพี่เบียร์อยู่ครึ่งชั่วโมงเนาะ เอาเป็นว่าครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ แล้วก็ไปเจอกันที่สวนผึ้งนะครับ ไม่รู้ว่าพี่เบียร์จะพาไปพักที่ไหนนะ เดี๋ยวพี่เขาคงไปหาข้างหน้ารอครับ เอาละครับตอนนี้ก็ อยู่ อำเภอสวนผึ้งนะครับแต่ไม่รู้ว่าพี่ก๊อฟกับพี่เบียร์อยู่ตรงไหนนะ แล้วก็ระหว่างทางที่ผมกลับมาเรียบร้อยครับแหลกเกมนะครับ ฉีกครับ จะหักแล้วครับเนี่ย ระหว่างทางขับมาได้ยินเสียงแอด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  ก็เลยจอดแวะร้านข้าวชาไข่มุกนะนี่ครับ โอ้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวผมต้องไปหาร้านที่ออกก่อนนะครับทุกคน แล้วก็ จะ ค่อยโทรหาพี่ก๊อฟแล้วก็พี่เบียร์นะครับเดี๋ยวผมออกไปหาร้านครับก่อนนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเดินทางต่อครับเดี๋ยวผมจะไปหาร้าน เชื่อมแหลกก่อนนะเพราะว่าแหลกตอนนี้มันฉีกเยอะแล้วครับ ถ้าฝืนไปต่อผมดูแล้วแหลกเนี่ยน่าจะหักนะทุกคน เฮ้ย รถก็เพิ่งจะซ่อมเสร็จแหลกก็มาฉีก ไปครับไปต่อครับ เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้ก็จะถึงพี่เบียร์นะพี่เบียร์อยู่ที่ไร่อุโมงค์น้ำนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ตรงตลาดหินหล่นนะซ้ายมือเนี่ย ซ้ายมือคือตลาดหินหล่นผมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ไร่อุโมงค์น้ำแบบพี่เบียร์ครับเดินทางครับ นี่ครับซ้ายมือครับตลาดหินหล่นครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ อยู่ทางเข้าหน้าไร่อุโมงค์น้ำแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวขี่ตามหาพี่เบียร์ก่อนไม่รู้พี่เบียร์อยู่ตรงไหนนะ
หมายของคุณอยู่ทางขวา
พี่บีบอกจุดหมายอยู่ทางขวาแต่พี่เบียร์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ เอามือถือกล้องก่อนนะผมเพิ่งถอดกล้องออกจากหมวกกันน็อกนะเพื่อนๆ <laughs> เมื่อกี้มัวถ่ายตอนขับรถอยู่เลยไม่ได้ต่อเข้าหมวกกันน็อกนะอ่ะดูกันอย่างนี้ไปเลยครับ ส่วนพี่ก๊อฟก็ยังมาไม่ถึงนะครับพี่ก๊อฟเวสป้าขาวบายเที่ยวจังมึงครับพี่ก๊อฟโทรมาบอกว่ายังอยู่เมืองกาญอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้มันไล่หลังเขา แล้วไล่อุโมงค์น้ำอยู่ไหนครับเนี่ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อันนี้ไล่หลังเขาเลยเพื่อนเนี่ย อันนี้ไล่หลังเขาแล้วไล่อุโมงค์น้ำอยู่ไหนวะ อุโมงค์น้ำอยู่ไหน อ้าวเจอแล้วเจอป้ายแล้ว นี่นะ ไล่อุโมงค์น้ำครับ เดี๋ยวดูพี่เบียร์พี่เบียร์อยู่ตรงไหนพี่เบียร์ผมเห็นแล้วพี่เบียร์ละ ผมเห็นแล้วพี่เบียร์ละ ไปไอ้ปืนละ นี่ไงรถปืน เย้ปืนอยู่นี่พี่เบียร์ดู คนเดียวนะพี่เบียร์
คนนะตอนแรกว่า
เอาแล้วครับทุกคน
เฮ้ยมันเดี๋ยวนี้หล่อเฮ้ยใส่กางเกงขาดงขายีน
ตอนนี้ก็สมาชิก เที่ยวจังมึงครับอยู่ครบ
ครับสวัสดีครับ
นี่ครับพี่ก๊อฟเวทขาวเนี่ยครับพี่เบียร์นี่ครับเจ้าของช่องเที่ยวจังมึงครับ
ใช่ครับผมเบียร์ครับเบียร์เองฮะ
นี่ครับวันนี้ก็
เบียร์เลียครับ
<laughs> เบียร์เรียขาวครับ นี่ครับถือว่าวันนี้ก็เป็นทริปที่ผมประทับใจที่สุดอีกหนึ่งทริปนะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าพวกพี่ๆเนี่ย แม่งคือไอดอลผม จริงๆพวกพี่ไม่คือไอดอลผม
ปิดก่อนเดี๋ยวเห็นน้ำมะตูม
ไม่ทันแล้วขายตอนเช้า
แลเทมคือน้ำมะตูม
แลเดมพวกพี่ไม่คือไอดอลผมเนี่ยขาดอย่างเดียวคือขาดแค่ขุนพันธ์ที่ผมยังไม่ได้เจอ
คุณพันช่วงนี้ก็น่าจะอยู่เลบานอนครับ
อยู่เลบานอนไปทำอะไรพี่
ก็น่าจะไปเรียนต่อหรืออาจจะไปทำงานหรืออาจจะไปขาย
ขายข้าว
ไอ้ใบเขียวๆอะไรอ๋อไม่ใช่หยอกเล่น หยอกเล่นหยอกเล่น
<laughs>
โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะทำกับข้าวให้พี่ตึงชิมหน่อยนะ
นี่
โดยฝีมือพี่ลูกกอล์ฟ
เดี๋ยวผมอ๋อ ผมเดี๋ยวผมให้พี่ชิมนี่ดีกว่าตีนไก่ซุปเปอร์ตีนไก่กู
ไก่ ตีนไก่ แล้วไก่มั่วบางจื้อบอกว่าอะไรนะเล่นห้องน้ำบางตาพังเลย
เล่นห้องน้ำ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งแคมป์ก่อนครับทุกคน
ไม่ดีอ่ะใหญ่จัด
ครับตอนนี้ก็ กางเต็นท์กันอยู่นะครับ ส่วนเต็นท์ผมก็ กางงี้ครับไม่ต้องคุม อยากรู้ว่าน้ำค้างจะแรงแค่ไหนครับ เป็นคนชอบความเย็นครับความชื้น
ในน้ำเลยพี่ ในน้ำเลย
นี่ ถูกได้พี่
ในน้ำเลย
โยนลงน้ำเลยนะพี่นะ
ได้เย็นแน่ครับ
โน่นครับส่วนพี่ก๊อฟอยู่นู่นพี่ก๊อฟนอนเต็นท์ลงศพ ส่วนพี่เบียร์ตอนนี้ก็นู่นครับ ออกล่ากระต่ายอยู่นะ <laughs> ออกล่ากระต่ายมื้อเย็นอยู่ฝั่งนู้นครับ บรรยากาศถือว่าโอ้โห โคตรเฉียบ นี่ครับ สมาชิกเที่ยวจังมึงเหรอพี่เบียร์
หาใกล้ก่อน
เอ้ยไปแล้ว
อันนี้คือร้อนที่ไหนวะ ดีกว่านี้มีแย้ครับโอ้โห น
เติม
อนแช่น้ำแต่น้ำมาตูม
ตั้งแนวขวางเนี่ย
ไม่ขวาพี่เฮ้ย
เพราะว่ามันขวางแล้วล่ะ
โอ้โหนี่สำคัญอย่างนี้
เฮ้ย เต็นท์นั้นเป็นไงอ่ะ
เอ้าเดี๋ยววันนี้ลำบาก
เฮ้ย เฮียตึงเอาแล้วค่ะ เอาดิ เอา
เดี๋ยวก็เอา
เล่นเฮียตึงก่อน
ที่การเต้นของเราคืนนี้ครับทุกคน
สัญญาณไม่มีของพี่หรอ
ชุ่มคอ
สวัสดีฮะท่านผู้ชมโอ้โห ตอนนี้เราได้มาอยู่ช่องเดี๋ยวพาเที่ยวนะฮะ ขออนุญาตมาปาร์ตี้ด้วยนะครับ
ได้เลยครับพี่เบียร์นี่ครับพี่เบียร์เที่ยวจังมึงครับ
แต่อย่าเรียกว่าเฮียจังมึงนะครับไม่ได้นะครับอันนี้คือเที่ยวจังมึงนะฮะฝาก FC เดี๋ยวพาเที่ยวไปติดตามช่องเที่ยวจังมึงด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวนี้มีเมนูพิเศษเดี๋ยวให้พี่
พี่ก๊อฟ
ตึงไปชิมแต่จะไปชิมเมนูอะไรไปติดตามในช่องเที่ยวจังมึงนะครับ
แล้วก็แนะนำครับ นี่ครับที่กางเต็นท์ช่วงหน้าร้อนครับ มากางกับผมพวกผมนี่เวลาแบบเดี๋ยวมาเที่ยวการแบบเที่ยวในเมืองแบบพี่เบียร์ ไม่ร้อนแน่นอนครับ
ใช่
ร้อนก็บ้าแล้ว
ในน้ำเลยในน้ำเลยฮะท่านผู้ชม
ร้อนก็บ้าแล้วทุกคน
โอ้โห
ด้วย
สุดเฉียบทุกระเบียบนิ้วฮะ เก๋า กูไปละ
เรียบร้อย
ไอ้ส้ม
คนมีตังค์ใช่เป็นตำรวจเก่าพี่แล้วแบบเขาลาออก
เปลี่ยนนะ
ไม่เกษียณเขาลาออก แล้วก็
มาขายยา
ไม่ ก็คงต้องมีบ้างบางคน ขับบงขับเบนซ์
แล้วพี่ทำอะไร
นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็
พี่ต้มยำอ่ะ
ตั้งแคมป์อยู่ครับ เดี๋ยว ดูเดี๋ยว ฮึบฮึบ ฮึบ
ทิชชู่ใครมีบ้างปะไม่มีเลย
ครับของเราครับวันนี้
แก๊สหมดไง
นี่ครับฝั่งแม่บ้านของทางด้านเที่ยวจังมึงครับวันนี้
ไอเบียร์หุงข้าวนี่ปะล่ะ
นี่ครับโอ้โหดูครับ
แหนม
คางปลาหมึก
ที่กองทำก็แป๊บเดียว
แหนมครับ พี่ก๊อฟปลาหมึกคางไงพี่คางปลาหมึกคางไง
โอ้ย
อ๋อ ของเขาแล้วโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ โอ้ผมนึกว่า
นี่ผมกล่าวว่ามาวันนี้นะได้กินต้มไก่มั่วนะพี่
เฮ้ยไก่ม่วงมันต้องไปกินที่ใต้
นี่ครับพี่ก๊อฟ ดูครับขออนุญาตครับ
อันนี้ซุปเปอร์
โอ้โห
จะรอต้องปรุงอีกที
อย่างหอมนะครับทุกคน นี่ครับ
เดี๋ยวปิดนม
มื้อเย็นส่วนพี่เบียร์ก็วันนี้เป็นพ่อครัวหุงข้าวครับ
ไม่ใช่ครับผมรอแดกอย่างเดียวครับ
รอแดกอย่างเดียวครับ
แดกจังมึง
แดกจังมึง
เป็นไง
ทุกคนดูมื้อเย็นครับ
พี่เก็บอะไรไว้กัน
นี่คางปลาหมึก
โอ้ย
คาง
โอ้ย
ดีโคตรเสียวเลยคางไงคางปลาหมึกพี่เบียร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่ก๊อฟ โอโยแล้วคางไงต่อพี่
ผมไม่ค่อยถนัดคางอะดิ
แล้วยังไงพี่
ถนัดอย่างอื่นมากกว่า
เอาไปให้รู้กันนะทุกคน ดูครับ
แมลงวันแต่แมลงวันเยอะไปหน่อย
นี่ครับยำส้มแหนมโอ้แต่ลาบปลาหมึกผมบอกให้โคตรวิ่ง
วิ่งเลยนะ
วิ่งนะพี่
เอ๋วิ่งดิเอ๋ นี่
อาจารย์
ฝีมือล่าปลาหมึกพี่คนนี้เลยฮะนี่
นี่ครับ ถือว่าวันนี้ผมมากับเที่ยวจังเมืองเนี่ย ไม่เหนื่อยเลยครับเหนื่อยแค่กางเต็นท์ไม่เหนื่อยกางเต็นท์ด้วยเหนื่อยตอนลากเต็นท์ขึ้นมาจากน้ำ <laughs> ไม่โคตรหนักเลยพี่ ดูครับแต่ว่าแคมป์ของเที่ยวจังมึงผมว่าสุดยอดครับทุกคนกินน้ำเก๊กฮวยกินน้ำมะตูมนะนี่ครับกินน้ำมะตูม กินเก๊กฮวยกัน
ใช่ครับผมก็กินน้ำมะตูมโอ้ไม่มีแล้วน้ำมะตูมหมด
<laughs>
โอ้หน้าแดงนะอัดอายกล้องอายกล้อง
เสียงไม่ไรเบียร์
อ่ะเดี๋ยวผมขอลองหน่อย ส้มอันนี้เชฟจากสุพรรณใช่ไหมพี่เบียร์
ใช่อันนี้ผู้กองเลย
ผู้กอง
พี่ชาย
นี่ผู้กองครับถ้าใครมีปัญหาที่สุพรรณขับรถไปเที่ยวโดนจับ
โทรหาผู้กองได้เลย
สอบผู้กอง
ไม่ได้ครับขังรวม
โทรหาผู้กองได้
จาก
รวม
สมมติว่าถ้าโดนผู้กองเนี่ยจากโดนปรับ200เหลือเท่าไหร่พี่
8,000
<laughs>
อ่ะจิ้มดีกว่าจิ้ม
เดี๋ยวนี่ ส้มเมืองสุพรรณ
เขาเรียกว่าหยำส้มเมืองสุพรรณ
ยำส้มสุพรรณนะ
อืม
คนนนอย่างเราไม่รู้จักหรอก
พี่อะไร
ใช่
เนี่ยถ้าคุณไม่มาอย่างกับผมเนี่ยคุณไม่รู้ว่ายำส้มสุพรรณเป็นไง
ส่งนะ
อ่ะลองชิม
ไม่ค่อยได้กินบ่อยๆนะ
เฮ้ย
จะตื่นแล้ว
นี่ แค่กินนะทุกคนนี่แค่กิน
<laughs> ยังปั่น
เดี๋ยวผมชิมอ่ะ
อะไรอะ ไอ้มุกเหรอเสิร์ฟมา
เป็นไงครับ
โคตรวิ่งอะพี่สุดเทียบโคตรได้
จริงว่า ไหนผมลอง
อ่ะพี่เบียร์ลอง
แป๊บเดียวมาเต็มเลย
พี่เบียร์ลองพี่
แล้วก็อุตส่าห์แหวกให้ มาดมรักแร้พี่นี่
เหมาะกับพวก สายน้ำตูมอย่างพวกเรา
กินไม่หมดผักกะเพราแดกได้ดอกเลย
เด็ดเลย
เด็ดเลยนะ
เด็ดเด็ดครับ
นี่แล้วก็อีกเมนูพี่ อันนี้ อะไรนะ
ลาบหมึก
ลาบหมึก
ลาบหมึกลาบหมึก
ลาบหมึก
หมึกกระดองเอ้ยไม่ใช่ดิ
คางหมึกคางอะไร
หมึกกระดอง
คางหมึก
คางหมึกอะไร
ไม่
คางหมึก
คางหมึกคางหมึก
คางหมึก
นั่งไม่มียุบเลยนะ
ตัวถ้าตัวใหญ่ๆมันยุบ
นี่ผมบอกให้นะวิธี การกินคางหมึกนะทุกคนก่อนกิน ต้องคางเอ้าเอ้าเอ้า
โอ้เยอะโอ้เยอะ
เอ้า
โอ้เยอะ
เอ้า
เป็นอะไรกันเนี่ย เป็นอะไรครับเนี่ย เป็นอะไรครับ
แล้วก็ค่อยกินนะถ้าไม่คางกินแล้วจะไม่อร่อยพี่
ไม่อร่อยไม่อร่อยต้องคางก่อนโอ้เยอะโอ้เยอะโอ้เยอะ โอ้เยอะโอ้ กูว่าที่คลิปนี้ติดเหลือง เป็นไงรสชาติพอได้ไหมครับ
ของดีพี่
เด็ดนะ
เด็ดเด็ดถือว่าเด็ดเดี๋ยวดูครับให้ดูครับ โคตรแบบ แล้วก็อีกเมนูครับนี่ ต้มซุปเปอร์ของพี่ก๊อฟนะ
ซุปเปอร์
ของพี่ก๊อฟ
ใกล้เสร็จเดี๋ยวปรุงอีกที
ของพี่ก๊อฟที่จังเมืองถ้าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่ติดตามพวกคลิปเที่ยวหรือเที่ยวจังเมืองเนี่ยเห็นคลิปล่าสุดที่พี่จะโพสไปเนี่ย ก็คือต้มไก่มั่ว
ใช่ต้มไก่มั่ว
ใช่
ไก่มั่ว เดี๋ยวผมไม่ถามเชฟดีกว่า ผมถามพี่เบียร์จากใจเลยต้มไก่มั่วรสชาติเป็นไงพี่
ผมตอบได้คำเดียวแล้วผมไม่รู้ผมเมา
<laughs> นี่ครับโอ้โห นี่ครับก็มี แคมปิ้งไหนที่ไปเที่ยวเราทุกคนไม่ดื่มนะพี่นะไม่กินเหล้ากินเบียร์แต่ว่ามากินพวกน้ำมะตูมน้ำเก๊กฮวยพี่นะ
ใช่ครับ
ไม่มีมีแค่ช่องนี้ช่องเดียวครับผมเที่ยวจังมึงฝากด้วยครับ นี่เสียงเบอร์โค้ก <laughs> นี
สาวๆมานอ่นที่บ้านนะ
มาแล้วครับ
บ้าพอ
ซุปเปอร์ตีนไก่ของพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวก่อนลองรอปรุงหน่อย
เวทขาวบายเที่ยวจังมึง ล่าสุดพังไปแล้ว
ไม่ใช่ไม่ได้นะ
ไม่ใหญ่รู้ได้ไม่ได้
ชอบแอบแทงล่างนะ
<laughs>
เมื่อเช้า
นี่ครับ
จะฝากตังค์ให้ข้ามีตังค์เปล่า
ได้พี่อะ
มีตังค์
นี่พี่ก๊อฟเที่ยวจังมึงวันนี้
ดีครับ เมนูที่เด็ด
ต้องให้เป็นบางคนนะไม่ให้ทุก
ทีเด็ดเลยนะ
ที่เด็ด
คนนะไม่ใช่เอางี้นะเขาชอบถามได้พี่ต้องบอกตังค์ว่าจะไปที่
ที่เด็ดสองอย่างตอนนี้เด็ดคือ เมนูหลักคือไข่ตุ๋นกันเนี่ย
เมนูหลักคืออะไรพี่ก๊อฟ
ไข่ตุ๋นกับตีนไก่เนี่ย
ไข่ตุ๋น
แต่ถามเขาถามไป
นะครับ
เปอร์
เรื่อยอ่ะถ้านั่งคุยเขาเดี๋ยวถามไปเรื่อย
ช่างหลายๆคนถ้าดูช่องเที่ยวจังมึงก็จะเห็นพี่ก๊อฟคลิปล่าสุดนะพี่เบียร์นะ
ไม่ให้หรอกแบบ มันก็ไปเที่ยวไม่ใหญ่นะไม่ใหญ่บอกว่า มาไม่ซ้ำหน้าเลยถ้าอยากไปเที่ยวหน้าอะไรแบบ
คลิปล่าสุดที่พี่ก๊อฟไปต้มไก่มั่วนะพี่เบียร์
ใช่ครับ
ไม่ใช่
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ไม่ใช่
วันเนี้ย
บอกอ่ะ
ผมอ่ะเพื่อนๆมาพิสูจน์ด้วยตัวเองเลยว่า
ประมาณนั้นนะ
น้ำซุปต้มไก่มั่วครับน้ำซุป เนี่ยครับน้ำซุปของต้มซุปเปอร์เนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวต้นไทยดมสัก
รสชาติเดียวกันไหม เดี๋ยวเรามารอชิมครับรอดูครับทุกคน
พริกซอยจะตึงชิมดิอ่ะจะตึงลองชิมเลยครับ
มา เสียตึง ลองชิมเมนูฝีมือพี่ลูกกอล์ฟหน่อยฮะ
โอ้โหมาซุปเปอร์ไปครับ
ซุปเปอร์ตีนไก่ฮะท่านผู้ชม
ของเชฟพี่ลูกกอล์ฟเวทขาวบายเที่ยวจังมึง
ใช่อันนี้คือเชฟมือหนึ่งของเที่ยวจังมึงนะครับ
อีกมือหนึ่งอะไร
ถือว่า
อีกมือหนึ่งขาด
<laughs> ทุย
นี่ ครับยังไม่ลองชิมนะ
เบอร์ก่อน
ผมได้กินนี่นะ เปรี้ยวเลย
เดี๋ยวไม่ใช่ไงกับแก้มไง
กินตัว
โอ้พี่บอกว่ากินต้มยำเหรอ
อ๋อเหรอกูเล่นผิดตับ
เออมึงส่งผิด มึงส่งผิด
ชิบหายปล่อยข้ามไป
เดี๋ยวผมชิมมัน
เป็นไง
โล่งคอ
เฮ้ย
ไอ้คอไปแล้วเดี๋ยวแต่ง
โล่งพี่เขาเรียกว่า
อ๋อ
สดลื่นๆ
กันที่
ชาวบ้านผมเรียกว่าสดร้อนลื่นคอ
เสียงดี อืมอืม
ดูฟังเดี๋ยว
ฮันแน่
ไม่มีไม่เห็น
ต้องไอ้นี่เลย
ตีนไก่
อืม
หมอมแย่
เดี๋ยวผมชิมนะ
ไอ้นี่ไอ้อัน
อืม
ไม่ใช่หรอก
หายไปเลย
ใบนี่เนี่ย
อะไร
มันมาขายอยู่
อะไร
อือหื
ข้างล่าง
อ
ถือว่า โคตรเปื่อยพี่ สุดๆจริงๆพี่เบียร์ ต้องบอกว่าคลิปนี้ ต้องขอบคุณพี่เบียร์นะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ก๊อฟขอบคุณทีมงานพี่เบียร์ทุกคนของเที่ยวจังมือนะครับที่ชวนผมมา ร่วมทริปกับพวกพี่ ก็ถือว่า เป็นทริป หลังจากผมโพสไปประมาณ8คลิปเนี่ย ผมว่าทริปเนี้ย เป็นทริปที่ผมเนี่ย ประทับใจที่สุด
อืม
เพราะว่าหนึ่งเลยผมบอกเลยว่าอันนี้จากใจผมนะพี่หนึ่งเลย พี่เบียร์เนี่ย แม่งคือไอดอลเลยพี่แม่งคือไอดอลผมว่าที่ผมชอบ ดูช่องท่องเที่ยวเนี่ยพี่เบียร์แม่งคือไอดอล แล้วผมเที่ยวก็เยอะแต่ ผมไม่เคยคิดที่จะทำช่องเลยพี่
อืม
ไม่เคยคิดทำช่องเลยจนเนี่ยผมทักผ่านพี่เบียร์ทักไปซื้อเสื้อที่ยังมึงเนี่ย
อันนี้ให้ก็ได้
นะครับ ทักไปซื้อเสื้อที่ยังมึงแล้วก็ได้คุยพี่ว่า
กินฟังกินได้
พี่ ผมอยากทำช่อง
หรือกินได้
ผมอยากทำงี้
มันเป็น แรงบันดาลใจ
แต่
ชอบจัดเลย
ว่าพี่ผมกลัวไม่มีคนดูถ้าผมทำไปแล้วเดี๋ยวไม่มีคนดูอย่างเงี้ย พี่ได้พูด
เราเหลืองไม่กินกินยาดอง
กับผมแค่คำเดียวเองพี่ แล้วผมทำเลยเขาว่า เองทำไปคนจะดูหรือไม่ดู ช่างแม่งมัน มันคือ story ของเรา
ใช่
ไอ้เหี้ยพี่ช็อตเนี้ยแม่งโคตรเฉียบ จริงๆช็อตเนี้ยทำให้ผมที่ต้องทำเลย
อืม
แล้วผมเคยพูดไปแล้วว่าในคลิปแรกที่ผมทำไปแล้วผมโพสต์ลงไปเนี่ยใน YouTube
ครับ
ผมพูดถึงพี่เบียร์เลยว่าพี่แม่งคือไอดอลของผมเลยที่ผมทำในช่อง
เดี๋ยวกูไปดูคลิปแป๊บ
เป็น
เดี๋ยวพี่กลับดูคลิป
กูดูคลิปข่าวที่บ้าน
นิ้วกัน
กูดูคลิปข่าวที่แรกอะบ้านอีตองเต้นในร้านกาแฟพอๆมึงเกรียนๆพอกันเลย
เออ
เรียบร้อยเลย
กูบอกไอเบียร์สไตล์มึงเลยไอ้สัตว์
ล่าสุดเป็นไง
ติดเหลือง
ติดลิขสิทธิ์
ติดลิขสิทธิ์
โดนอะไร
กินข้าว
เพลงลุงไงนี่ผมอย่างนี้เลย
ถ้าข้าวไม่กินนะต้องเอาไว้ผัดเช้า
ผมเต้นอย่างนี้เลย ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ฮั่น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 
เพลงลุงก็เปิดในคาเฟ่ตึ๊ดตึ๊ด
มา
อ๋อ
ตึ๊ดเพลงในรู้เพลงฝรั่งอ่ะยุค
แล้วผัดเช้าได้
อ๋อ
90เนี่ย
อ่ะลองที่เต้นในเต้นทับ
เรียบร้อยโดน
TikTok ดิ
ผมเต้นอย่างนี้เลยเต้นอย่างนี้เลย แล้วผมก็บอกว่าแล้วว่าเหมารางครับเพื่อนๆเชียบ คลิปติดเหลือง เพลงติดลิขสิทธิ์เจ็ดหมาเด้อ
พี่เจอกันหนูเลยพี่เทผมตั้งแต่เขาเทวดา ใช่พี่บอกจะมาพี่จะบอกจะมาแล้วพี่
กูกล้าถ้ารอบนี้บางคนไม่มาก็พวกมึงก็แก้วเลยเพราะกูก็ไม่ได้มา
ใช่
กูว่ามึงด่าพี่ปองชิบหาย
กูก็ตีรถกลับบ้าน
บรรยากาศยามเย็นครับทุกคนในเต็นท์ พี่เบียร์นะ
ไม่ก็คุยโทรกูโทรคุยเลยโทรหาไอ้กอนโทรหาพี่ปอง
นี่ครับ
เพราะอย่างมึงกูรู้อยู่แล้วว่ามึงถ้ากูมาคือมา
พี่เบียร์นอนคนเดียวกลางน้ำนี่พี่ลูกกอล์ฟ
ครับ เดี๋ยวไข่ตุ๋นให้ยอม
มีใครตื่นไหมพี่
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวก่อนนอนหน่อยพี่
ใช่ครับ
โหเป็นไงพี่ครับบรรยากาศ
ดีครับอากาศดี
5 โมงหน่อยๆ
มันน่าจะชื้นกว่านี้นะ
กลางคืนที่นี่ถือว่าบรรยากาศดีพี่
ดี
แต่ดูพี่เบียร์ครับ
ผมเคยมามันดีอยู่นะ
นี่อันนี้คือที่มากลางเนี่ยมันคือไม่ได้เอาไม่ใช่เอาบรรยากาศพี่นอนกลนใช่ไหมพี่
แต่ไฟนะ ให้มันไปอยู่ตรงกลางคนเดียว
<laughs> เดี๋ยวผมขอแช่น้ำก่อนทุกคน โอ้โห โคตรเย็นพี่
เย็นพี่
เย็นอะไรนะ
เย็นเจี๊ยบ แต่พอเคยมาแล้วบางคนมันชอบนะ
ขึ้น ลงไปขึ้น ชอบเลย
ถ้าบางคนไม่ชอบมันก็ไม่ชอบ
เสียงแม่งซื้อใหญ่เลยซื้อของเลย ซื้อใหญ่ผมแต่ว่าคือตรงนี้คือแค่ว่ารถมันยังไม่เอื้อมหน่วย
อืม
มันเป็นพวก125 110 อย่างเงี้ย 150
ได้อยู่ มันไปได้ รถผมไปก็พวกมันได้เลย
ใช่ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มครึ่งแล้วครับตอนนี้ก็ เตรียมตัวที่จะแยกย้ายครับ เข้าเต็นท์นอนแล้วครับส่วนพี่เบียร์พี่ก๊อฟแล้วก็ทีมงานที่จังมึงตอนนี้ก็เคลียร์ขยะเสร็จ กำลังจะเข้าเต็นท์นะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้าครับเดี๋ยว เรามาดูกันว่าหมอกจะขึ้น เหนือน้ำหรือเปล่าครับ ไว้รอติดตามชมครับคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม พี่เบียร์ยังอยู่นู่นเลยพี่เบียร์ ยังไม่ตื่นนะทุกคน พี่ก๊อฟตื่นแล้ว พี่กิตตื่นแล้ว
นอนสบายไหมก็ถึง
สบายเลยพี่หลับปุ๋ย
เย็นตอนเช้า
บรรยากาศตอนเช้าครับ สดชื่น ตอนเช้าข้าวต้ม ทำเมนูอะไรพี่ก๊อฟตอนเช้าครับ
ต้องเชฟเลยนะ
พี่กิตทำอะไรครับพี่ข้าวต้มเหรอพี่ ข้าวต้ม เสียงหมูสับเสียงสับหมู
เพราะวันนี้เราจะไปตลาดไหนแวะตลาดไหน
มีมั้ง
เย็นใช่ปะ
นะครับผัดไก่ครับ
ถ้าเจอก็แวะ
ในเมืองน่าจะมีตลาด
พี่กิต
เจอก็แวะไหม
เชฟของเที่ยวจังมึง
พี่ได้แล้วนะ
พูดเลือดไหววะ
กาแฟมารวมอ่ะพี่ กาแฟมารวม
นี่มันขึ้นอะไรอ่ะเอาไอ้เชี่ยลอกเลย
ให้ดีนะใส่ไปแล้วมัน
อ๋อไม่ใช่เป็นฟองอากาศมั้ง
อะไรพี่
คิดใส่พริกไทยยัง
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยๆให้ใส่มันสุก
จ้าพี่ปองสรุปใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
ใช่ก็ใช่สิฮะ
เจ้าของก็ทักดีนะพี่พี่ใช่ใช่ไหม
นี่สรุปนี้อันนี้คือใช่ใช่ไหม
ก็ดูพี่แต่งตัวก็น่าใช่นะ
ก็นู่นน่ะ
สองซองพอไหมพี่อ่ะ
เขาให้เราทำเราก็ต้องทำไง งั้นเขาก็ไม่ให้เราดึบอีก
แม่ดู
บางทีไอ้จุกออกมันก็รับ
เรียบร้อยครับมื้อเช้า
มีแล้วไป
ข้าวต้มเครื่อง จากเที่ยวจังมึงครับ สุดยอด นี่ผมกินไป2 จานเองนะเนี่ย อิ่มเลยครับเมื่อคืนกินข้าว3 หม้อ เรียบร้อย <laughs> หลับสบายดี
แน่นๆ
ส่วนเดี๋ยวพวกพี่ๆเที่ยวจังมึงก็เดินทาง ต่อครับไปไหนนะพี่ไปการเนาะ
กาญจนบุรี
ไปกาญจนบุรี
ใกล้ๆนี่เอง
ส่วนผมก็กลับ ไปทำงานครับมีงานด่วน ไม่ได้เดินทางต่อกับพวกพี่ๆเขา แก้วครับแก้วเลยครับ
บัดนามี
เรียบร้อยครับเก็บของ พี่เบียร์อยู่นู่นฝั่งนู้นเลยบนเกาะ ติดเกาะครับพี่เบียร์ <laughs> ติดเกาะอยู่ฝั่งนู้น นี่ครับเดี๋ยวพวกพี่เบียร์เขาไปต่อที่เมืองกาญครับ ส่วนผมกลับบ้านไปทำงาน แต่ว่าทริปนี้ผมโคตรสุดครับสนุกมากครับมาเที่ยวจังมึง
รู้สึกว่ายังนอนไม่เต็มอิ่ม
<laughs> แล้วก็ได้กินฝีมือเชฟพี่กอฟครับ การทำอาหารที่สุดเฉียบ
ปลากระป๋องโลซา ปลากระป๋องโลซา
ไอ้ช้าง เรียบร้อยแล้วทุกคนถึงเวลาต้อง เดินทางกลับ ต้องแยกกับ พี่เบียร์แล้วครับ
ครับเจอกันใหม่ฮะ
แต่ว่าทริปนี้ขอบคุณพี่เบียร์มากครับโอ้โหโคตรสุด
ครับ
โคตรสนุกสุดเฉียบ
ผมว่าสุดตอนนี้ ผมขับรถไม่ไหวแล้วผมแฮง ครับ
<laughs> ก็เดี๋ยวพี่เบียร์ไปต่อเหมือนกัน เนี่ยขอบคุณพี่ก๊อฟด้วยนะครับพี่ที่ชวนมาด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานของเที่ยวจังมึงทุกคนเลยครับ
จะไปขอบคุณอีนั่นมัน จะเริ่มเพิ่ม
ไปครับเตรียมตัว เดินทางกลับบ้านครับ กลับไป ทำงานต่อครับมีงานด่วน ก็ เรียบร้อยครับสำหรับทริปนี้ครับที่ไร่อุโมงค์น้ำกับ เที่ยว จังมึงครับกับพี่เบียร์แล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ